สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำแกงเผ็ดเนื้อนะคะแกงแดงนะคะซึ่งเราจะทำเครื่องแกง เราจะตำเครื่องแกงเองนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะตำไปเรื่อยๆจนละเอียดนะคะเครื่องแกง ก็จะมีสมุนไพรไทยนะคะพริกแห้งหอมกระเทียมนะคะ พริกแห้งข่าตะไคร้หอมกระเทียมแล้วก็จะมีพริกขี้หนูสดด้วยนะคะ แกงเนื้อเราก็จะใส่ลูกผักชีลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ตำจนใกล้ละเอียดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ละเอียดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ตักเครื่องแกงออกใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ คือตอนนี้มันเสียงดังมากเลยนะคะเพราะว่าเรา ฝนกำลังตกนะคะเราตอนที่เรากำลังทำอยู่นี่ฝนกำลังตกหนักมากเลยนะคะข้างนอกก็จะมีเสียงซ่าเสียงรบกวนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นเนื้อนะคะ เราจะใช้เนื้อประมาณครึ่งกิโลค่ะ คือเราไม่ได้ใช้หมดนี่นะคะคือเนื้อนี่เรามีเยอะนะคะแต่ว่าเราจะแกงแค่เนื้อครึ่งกิโลนะคะ เนื้อที่เราแกงนี่มันจะเป็นเนื้อสันนะคะ เราจะเลือกเนื้อสันเอามาแกงนะคะ ตอนนี้เราก็หั่นเนื้อจะได้แล้วนะคะ ครึ่งกิโลนี้ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดมะเขือนะคะ แล้วก็ เด็ดมะเขือพวง มะเขือพวงนี่เราก็เก็บมาจากต้นนะคะ มีอยู่หน่อยเดียวนะคะ แล้วก็หั่นมะเขือ ส่วนมะเขือยาวนี่เรา มันเยอะแล้ว มะเขือเปราะมันเยอะแล้ว เราก็ไม่ได้ใช้นะ มะเขือยาวนะคะ เราจะหั่นมะเขือแช่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นไปนิดนึง เพื่อไม่ให้มันดำนะคะ ตอนนี้เราหั่นมะเขือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เครื่องแกงก็ตำละเอียดแล้ว หั่นเนื้อแล้ว หั่นมะเขือแล้วนะคะ เราก็จะมาผัดเครื่องกันนะคะ กะทิเราก็เคี่ยวไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องก่อนนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีพริกชี้ฟ้าหั่น แล้วก็ใบโหระพานะคะ อันนี้เป็นกะทิ ที่เราเคี่ยวไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาผัดนะคะ เราจะเอาเครื่องแกงที่ตำไว้นี้มาผัดกับกะทินะคะ เราจะผัดเครื่องไปเรื่อยๆนะคะ เราจะผัดไปจนกระทั่งเครื่องนี้เป็นปุยเลยนะคะ ถึงจะใส่เนื้อ ก็เราก็จะเติมหัวกะทิไปเรื่อยๆจนกระทั่งเครื่องนี้เป็นน้ำมันนะคะ ผัดจนเป็นน้ำมัน แล้วก็มันจะเป็นปุย เราถึงจะใส่เนื้อลงไปนะคะ แล้วก็เอาเนื้อลงไปคลุกกับเครื่อง แล้วก็หยอดกะทิไปทีละนิดละนิดเรื่อยๆจนกระทั่งเนื้อสุกนะคะ ตอนนี้เครื่องก็เป็นน้ำมันแล้วนะคะ เริ่มเป็นปุยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ใกล้จะใส่เนื้อลงไปได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราใส่เนื้อแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ ผัดเครื่องกับเนื้อนี้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้เนื้อเครื่องเนี่ยมันเข้าในเนื้อนะคะ วันนี้พอเนื้อสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือนะคะ แล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปด้วยเลยค่ะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บสักก้อนเท่า ประมาณก้อนเท่าหัวแม่มือนะคะ คือเราจะไม่ให้ออกหวานนะคะ ใส่แค่แทนผงชูรสนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบโหระพาพริกชี้ฟ้าลงไปนะคะ แล้วก็ตักใส่หม้อนะคะ คือแกงกับกระทะก็มันเวลาผัดเครื่องมันก็สะดวกนะคะ แกงเสร็จแล้วก็ตักใส่หม้อ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ